ผมคิดว่านะทุกคนน่าจะเตะไม่ถึงแน่ๆนะฮะดูจากทรงแล้วนะฮะเอ้ยหรือว่าถึงวะทุกคนไม่น่าจะถึงนะครับน้องๆเอ้ยหรือว่าถึง
二岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回。二岁了转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回。二岁了转个当朝，金钱看齐，墙上写着
เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคนเราอยู่ภายใน
秦香莲的。
Goal Kick Simulator กันอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะไปทำการปลดล็อกนะฮะเกาะใหม่ล่าสุดของเรากันนั่นเอง เพื่ออะไรรู้ไหมครับทุกคนเพื่อที่เรานะฮะจะได้ทำการสุ่มลูกบอลลูกใหม่กันนั่นเองนะฮะก็จะมีกล่องนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวกล่อง Limited Edition อันนี้กันนั่นเองมันจะเป็นยังไงนะน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนเราไปเล่นกันครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดติดตามช่องเราได้เลยเพราะข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โห free gift นี่เราได้แบบเยอะมากๆเลยนะฮะทุกคนรู้สึกว่าเกาะล่าสุดของเรานะครับทุกคนจะมีมูลค่าอยู่ประมาณ 30,000 ล้านได้นะฮะแต่ว่าเราครับทุกคนมีเงินมากกว่าประมาณ 400,000 ล้านนะคือแบบมันเยอะมากเว้ยทุกคนจนผมเนี่ยนับจำนวนเงินไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะฮะไหนดูเด้ทุกคนว่าถ้าเกิดเป็นเกาะใหม่ของเรานะฮะเราจะได้คูณ multi coin เนี่ยสักเท่าไหร่กันนะฮะตอนนี้เท่าไหร่ 2.5 ใช่ไหมน้องๆโอเคถ้างั้นนะฮะทุกคนเราจะทำการ adapt ขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะฮะอันนี้เป็นเกาะย่อยนะครับน้องๆเราจะไม่สนใจเกาะย่อยเลยนั่นเองนะครับทุกคนโอ้ยสวัสดีเบคอน <laughs> เบคอนนี่มาอยู่กับมุมเกาะกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านบนกันดีกว่านะนี่คือเกาะล่าสุดนะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถทำการเตะได้นะน้องๆคิดว่าพี่เตะถึงปะผมคิดว่านะทุกคนน่าจะเตะไม่ถึงแน่ๆนะฮะดูจากทรงแล้วนะฮะเอ้ยหรือว่าถึงวะทุกคนไม่น่าจะถึงนะครับน้องๆเอ้ยหรือว่าถึง <laughs> ถึงเฉยเลยทุกคนโอ้โหแล้วประเด็นคือว่าเรา multi coin คูณ4เลยนะครับน้องๆนะโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการไปที่เกาะใหม่ของเรากันเลยดีกว่านะฮะซึ่งเกาะใหม่ของเรานะครับมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านกันเลยนั่นเองนะฮะใช่หรือเปล่าว่าล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน30,000 ล้านเลยน้องๆโอเคเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อกกันนะฮะโอ้โห easy มากนะ 30B นะฮะทำการปลดล็อกไปทุกคน <laughs> ในที่สุดนะทุกคนเราก็มีเกาะใหม่ล่าสุดเลยนะซึ่งเกาะใหม่นี้นะครับน้องๆดูเหมือนกับว่าเราจะเจอซากไดโนเสาร์ด้วยนะฮะอารมณ์ว่าสีขาวเนี่ยนะมันน่าจะเป็นกระดูกแน่ๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีเกาะย่อยนะครับน้องๆซึ่งเกาะย่อยเนี่ยมีมูลค่าอยู่ประมาณ 50,000 ล้านกันเลยทีเดียวนะเราสามารถปลดได้นะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ทำการปลดกันดีกว่านะฮะถ้าเกิดพูดถึงลูกบอลตัวใหม่เหมือนกับว่ามันจะพูดถึงเจ้าตัวประตู portal ใหม่ด้วยนะครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประตู portal ในจุดใหม่กันนั่นเองนะฮะแล้วก็มียานอวกาศด้วยโอ้โหต้องเรียกว่าอะไรนะน้องๆ UFO ทุกคน UFO นะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ได้แค่ประมาณคูณ4เท่านั้นนะฮะทุกคนคิดว่าถึงปะผมว่าไม่ถึงอ่ะทุกคนดูตรงละน่าจะตกประมาณทะเลทรายได้นะใช่ปะทุกคน ตกตรงทะเลทรายได้นะฮะโอ้โหมันไกลจริงๆครับทุกคนในนี้เนี่ยเราต้องทำการยอมรับมันเลยนะฮะมาดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าเราเนี่ยสามารถทำการซื้อลูกบอลลูกใหม่กันได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะนี่อันนี้เป็นลูกบอลลูกใหม่นะฮะแล้วก็เป็นตัว limited ล่ะทุกคนเราสามารถทำการซื้อได้หรือเปล่าเขาบอกว่าเราจะต้องทำการปลดล็อกอันนี้ก่อนเหรออ๋อโอเคโอเคโอเคได้ฮะทุกคนได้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 ถ้างั้นนะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทำการปลดล็อกกันเลยดีกว่านะฮะด่านไหนนะด่านไหนนะนี่ไงทุกคนรู้สึกว่าจะเป็นด่านนี้นะฮะอารมณ์เหมือนกับว่าผมต้องทำการปลดล็อกพวกด่านย่อยๆอะไรประมาณนี้ป่ะทุกคนถ้าเกิดไม่ทำการปลดล็อกด่านย่อยๆเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะไม่สามารถซื้อลูกบอลลูกใหม่ได้นะครับน้องๆเอาเป็นว่านะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ค่อยมาปลดล็อกทีหลังละกันนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำคลิปออกมากันนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับทุกคนเราทำการวาร์ปกลับไปกันก่อนดีกว่านะครับน้องๆเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการสุ่มกล่องใหม่กันนั่นเองนะฮะรู้สึกว่าสุ่มกล่องใหม่ของเรามีขีปนาวุธด้วยว่ะทุกคน <laughs> น่าสนใจจัดเลยนะฮะโอเคโอเคถ้างั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการใช้เจ้าตัว boost ละกันนะฮะว่าเราเนี่ยมี boost แบบเยอะมากๆเลยนะฮะมันจะเป็นเจ้าตัว Better Lucky นะฮะทุกคนแล้วก็ Ultra Lucky กันนั่นเองนะฮะเราทำการเปิดทั้งคู่เลยนะครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดสักหน่อยนึงนะฮะเอาอย่างละประมาณ10ละกันดีไหมทุกคนโอ้โหแต่อย่างละ10นี่ผมคิดว่ามันก็เต็มๆหน่อๆมากๆเลยนะฮะโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะทุกคนถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าพอก่อนดีกว่าทุกคนหลังจากนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะลองไปเตะบอลสักหน่อยนึงนะฮะเอาไปด่านไหนดีนะทุกคนเอาด่านนี้ละกันนะฮะดูดิทุกคนว่าเราว้ามาถึงด่านนี้นะฮะแล้วจะเตะไปถึงหรือเปล่านะฮะผมคิดว่าถึงนะเว้ยทุกคนเราเพิ่งทำการอัปเกรดไปถึงคูณ10เลยนั่นเองนะฮะน้องๆแล้วก็ทำการอัปเกรดทั้งคู่เลยนั่นเองนะถึงไหมทุกคน โคตรถึงนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนบ้างทุกคนโอ้ยด้านบนเป็นตัวคูณด้วยทุกคนโอเคสีชมพูเรืองแสงตรงนี้พอดีเลยนะครับน้องๆโอเคหลังจากนั้นนะฮะก็ทำการเตะไปนะฮะดู <laughs> no way เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กแน่ๆเลยนะน้องๆโหน่าเสียดายแท้นะฮะโอเคเราลองดูกันดีกว่าทุกคนว่าเราทำการคูณ10ไปในรูปแบบนี้แล้วนะฮะเกาะใหม่ของเราครับน้องๆเราสามารถทำการเตะแล้วถึงหรือเปล่ากันนั่นเองนะผมคิดว่าถึงนะทุกคนถ้าเกิดเราดูจากโหมเฮงแล้วนะฮะประมาณนี้น่าจะได้อยู่ทุกคนโอเคทำการเตะไปเลยทุกคนดูดิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะทะเลทรายเหรอไม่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 เข้าโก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 โอ้ยเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นครับน้องๆถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดไปเพิ่มอีกนะฮะทุกคนสักประมาณอย่างละ10อย่างละ10เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ถ้างั้นนะฮะทุกคนโอ้โห 230B เลยเหรอทุกคน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทำการอัปเกรด 230B นี่เราทำการสุ่มกล่องใหม่ไม่ได้เลยนะครับน้องๆโอเคถ้างั้นนะครับทุกคนเรามาทำการสุ่มกล่องใหม่กันดีกว่านะฮะว่าเราจะได้อะไรนะฮะขอเป็นแบบตัว rare ๆเลยนะเพื่อนขอเป็นแบบตัว rare ๆโอ้โห ได้อะไรวะเนี่ยทุกคนได้ rare จริงๆนะฮะ toxic ball คุณผู้ชม <laughs> ขนาดลูกบอลมันยัง toxic เราเลยอะทุกคนโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ทุกคนสุ่มใหม่สุ่มใหม่สุ่มใหม่โอ้โห ได้ rare มา2ตัวแล้วนะครับน้องๆเราอยากได้แบบ epic นะฮะทุกคนหรือว่า legendary นะฮะเอาโอเคขอ epic หน่อยเพื่อนขอ epic ขอ epic ว้าวทุกคนฮะเราได้ epic มาด้วยฮะทุกคนโคตรดีนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจหน่อยนะค่อยคุ้มค่ากับ 10B ที่เราทำการเสียไปเลยนั่นเองนะฮะโอ้ toxic อีกแล้วทุกค นโอ้โห 10B เรานะฮะเดี๋ยวกันนะทุกคนผมขอ epic ขอโอ้โห epic ไม่ได้ทุกคนเราได้ rare มาเยอะมากๆเลยนะทุกคนยิ่งเราสุ่มเยอะมากขนาดนี้นะทุกคนลูกบอลเราเนี่ยอาจจะเต็มก็ได้ ได้เจ้าตัว epic มา2ตัวแล้วทุกคนโคตรดีนะฮะลูกบอลลูกนี้แหละทุกคนได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดเอามันมาฟิวชั่นกันได้นะครับผมบอกเลยว่าผมโคตรชอบนะฮะแต่ประเด็นคือมันทำแบบนั้นไม่ได้อะครับน้องๆโคตรแย่เลยนะฮะดูดิทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเรามีลูกบอลเท่าไหร่กันแล้วนะฮะตอนนี้เหลือแค่3ช่องเท่านั้นนะครับน้องๆซึ่งลูกบอลลูกใหม่ของเรานะฮะมีสกอร์อยู่ประมาณ 2,800 เลยนั่นเองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะฮะไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ noob มากๆเลยนะฮะอันนี้ผมทำการลบดีกว่าไหมทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยสามารถทำการ sell ได้นะฮะเราทำการ sell ลูกใหม่ไปแล้วกันนะทุกคนเพราะเรื่องตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไม่น่าจะได้ใช้มันแน่ๆนะฮะโอเคถ้างั้นก็ทำการ sell ไปนะฮะเยี่ยมโอ้โหได้มาตั้ง 3B ว่ะทุกคน โคตรเยอะนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการ sell เพิ่มแล้วกันอันนี้1อันนี้1นะฮะทุกคนรู้สึกว่าผมจะทำการคลิกใช้ตัวนั้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราคลิกอันนี้ก่อนนะฮะแล้วทำการ sell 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 นะฮะได้มา 3B ทุกคนอ่ะทำการกลับไปนะฮะดูดิทุกคนว่ารอบนี้เราทำการสุ่มเพิ่มนะฮะเราจะได้เจ้าตัว Legendary กันหรือเปล่านะขอ Legendary แล้วเราจะไม่ขออะไรอีกเลยเว้ยทุกคนเอาจริงๆแล้วนะฮะการที่เราได้ Legendary เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดแล้วครับน้องๆดูดิว่าเราจะได้อะไรนะฮะรีโอ้โหไม่รีว่ะทุกคนสงสัยวันนี้เรามีปัญหากับ epic แน่ๆหรือคนได้ epic รัวๆกันเลยทีเดียวนะฮะ epic ว่าโอ้ epic ก็ไม่ได้ได้แต่ตัว rare ทุกคน no way เดี๋ยว legend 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 oh my god หมดไปกี่ B แล้ววะเนี่ยทุกคนโอ้โหหมดไปอย่างเยอะนะฮะได้ป่ะโอ้โห ถามจริงทุกคนเราเคยได้ Legendary หรือเปล่าอ่ะเหมือนจะได้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเป็นตอนแรกๆที่เราเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ครั้งแรกเลยนะครับน้องๆที่เหลือเนี่ยเราไม่เคยได้ Legendary นะฮะหรือว่าเป็นตัวตำนานเลยนั่นเองนะครับน้องๆ <laughs> so sad ว่ะทุกคนพูดจริงๆนะฮะได้สักหน่อยหนึ่งได้ไหมทุกคนโอ้โหไม่ได้เลยว่ะทุกคนตอนนี้เราเหลือประมาณ190ล้านแล้วนะครับน้องๆ <laughs> no way เอาสักหน่อยหนึ่งไว้ทุกคนขอสักหน่อยหนึ่งนะฮะโอ้โหทำไมเราต้องได้ epic วะทุกคนอย่างน้อยมัน legend สักอันหนึ่งก็ยังดีนะฮะขอลูกสุดท้ายแล้วกันนะครับน้องๆดีนะฮะถ้างั้นนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราทำการเคลียร์กระเป๋าก่อนนะฮะโอ้โหของโคตรเยอะนะฮะ sell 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 นะฮะโอ้ยได้9เลยว่ะทุกคน ถ้างั้นนะฮะทุกคนการขายนี้ไปด้วยนะฮะโอ้โหขายนี้ก็ไม่ได้ราคาทุกคนโอ้โหขายนี้ก็ไม่ได้ราคาทุกคน ขายนี้ไปแล้วกันอ่ะโอเคทำการ sell ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะได้มาตั้ง 10B เนี่ยทุกคนดูตรงแล้วผมคิดว่าน่าจะสุ่มได้อยู่นะฮะเราขอถึงสักประมาณ 150B แล้วกันนะครับน้องๆหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่ทำการสุ่มแล้วนั่นเองนะฮะว่าดูตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเสียเงินมากจนเกินไปนะฮะแล้วเราก็ได้อะไรที่มันปุ๊บๆในรูปแบบนี้มากเลยนั่นเองนะได้แต่ rare ว่ะน้องๆโอ้โหโคตรเครียดเลยทุกคนโอเคเหลือ160แล้วทุกคนแล้วก็ทำการสุ่มลูกนี้ไปนะฮะและกล่องนี้นะทุกคนเป็นกล่องสุดท้ายของเราแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่ากล่องนี้นะครับเราจะได้อะไรนะฮะขอ epic ก็ได้ทุกคนโอ้โห legend หน่อยเถอะ legend legend ได้ epic ว่ะทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นนะฮะก็น่าจะพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะส่วนกล่องด้านหลังของเรานะฮะที่เป็นกล่อง Limited Edition นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มไว้คราวหลังแล้วกันนะครับน้องๆว่าเนี้ยเนี่ยผมคิดว่าเราต้องทำคลิปแยกออกมาเลยนะฮะและอันนี้ครับทุกคนเราก็ทำการกด Rebirth ไปนะฮะ yes ไปเลยทุกคน เพียงแค่นี้นะครับน้องๆเราก็ต้องมาเริ่มทำการเก็บใหม่แล้วนั่นเองนะแต่ว่าเรามีลูกบอลลูกใหม่อะครับน้องๆโอ้โหอันนั้นถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เราเนี่ยค่อนข้างจะกลัวเลยนั่นเองนะทำไมมันได้น้อยจัง โอเคโอเคมาใกล้ๆแล้วกันทุกคนมาใกล้ๆนะฮะเอ้ยเราใช้ลูกบอลลูกใหม่เลยดีกว่าทุกคนไหนๆเราจะทำการ reset ใหม่แล้วนะฮะแถมเราเนี่ยทุกคนสามารถทำการใช้ลูกน้องเราได้นะฮะซึ่งเป็นนักเตะชื่อดังนะฮะที่เราเนี่ยได้ทำการซื้อตัวมาเลยนั่นเองนะฮะทุกคนโอเคแล้วก็ทำการใช้ตัวนี้ไปละกันนะฮะแล้วก็ลูกเตะของเรานี่นี่นี่โอ้โหโคตรดีนะฮะสามารถทำการกดตัว F นะฮะทุกคนนี่เตะไปเลยเพื่อนเตะไปเลย let's go let's go bro let's go bro เดี๋ยวกันนะทุกคน เตะไปเลยเพื่อน เอ้ยมันไม่เตะวะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเตะเองก็ได้นะฮะนี่เราต้องมาเตะลูกบอลแบบนี้จริงดิทุกคนแล้วประเด็นคือเราเตะได้ด้วยนะทุกคนโคตรงงนะฮะและนี่นะครับทุกคนคือการซื้อเกาะล่าสุดของเรากันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามลงสไครเวอร์ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกริ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่
Look.
ครับผมสวัสดี
Hey, why do I know that my time coming up?
ค รับบ๊ายบา
Out of my mind, all my time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.